กราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจเด้อ จ้าว่าสิขึ้นกะมาขนซอยน้องเอซีอีกสักก่อนสักเล็กน้อยนะจ๊ะทุกคนเนาะขนข้าว กับโซเฟอร์ตีนผีของเราอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ก็สิได้ ถ่ายสักเล็กน้อยนะจ๊ะให้สิเพิ่นขนไปอีกเนาะ ขนข้าวจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ลูกหลานของเอซีเนาะ หลานของเอซีจ้า
ตะเวนกำลังจะตกดินค่ะสบายดีเด้อ
สบายดีจ้า ยังบ่ทันได้พากันกลับพี่น้องจ้า
อากาศดีๆพี่น้องคน
ยังบ่ทันได้พากันกลับพี่น้องเนาะ ขนจ้าขนจ้าเอา <laughs> โซเฟอร์ตีนผีของเรานะจ๊ะทุกคนจ้า เอาพอแล้ว โอ้ สุดขับรถเนาะ สุดขับรถของเอื้อยเพิ่น
เกือบตก
คือสมามาดแมนแท้เอื้อยคือสมามาดแมนแท้อันนี้นะเปาะ โซเฟอร์ตีนผี โอ้ ป้าเดี๋ยว <laughs> จ้า เนาะ คือเพิ่นจะไปกองน้ำกันวันนี้เลยจังใด เห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้า ตะเวน บรรยากาศยามแลงน่ะคืองามแฮงพี่น้องเอ้ยงามอีหลีพู้น เบิ่งท้องฟ้าน่ะกะ แดงใจหายอยู่พี่น้องเอ้ยพู้
ไอ้หูคือสีงามเนาะ
สวยงามตามท้องเรื่องมากพี่น้องเบิ่ง
กล่องไฟงาม
แดดอัน แดงใจหายพี่น้อง บรรยากาศ สวยงามมากจ้า คนเขาช่วงแรงๆนะจ๊ะโอ้ยผู้บ่าวน้อยทั้งนั้นผู้น้องผู้บ่าวน้อยตัดข้าว
ป้า แก่เสือตัดเขา
อ๋อ ไปนะแม่หวาน
บ่ไปเบิ่งบ่
เอ้าเจ้าคือว่าแนวนั้นลอย บ่ไปเบิ่งบ่พะว่า
ต้องไปเบิ่งเขาเจ้าตัดเขา
เนาะ ไปสวรรค์เฮาเราบ่ได้อยากไปปานใดเอ้าเจ้าคือว่าแนวนั้น
ไม่เป็นที่ว่า
ไปก็บ่ได้เสียหายหยังติเนาะ
เนาะ
ไปไหม
ไปเฮ้ย
หน้าไผนั่นค่ะ
จัก
แต่ว่าปีที่แล้วเท่ากับอันนั้นนะเนาะ
เนาะ
ไปเบิ่งบ่
ไป
ไป
เอาเด้อพี่น้อง บ่แม่นตายคาให้หน้าเลยบ่พี่น้องร้านเจซีเนาะ <laughs> คือสิมานอนอากลากแต่หาม <laughs> ไปจ้ะพี่น้องจ๋า ไปหาเบิ่งเขาเจ้าตัดข้าวเนาะเฮาก็บ่ได้อยากไปปานใดดอกสวรรค์แห่งสวนเฮาก็แล้วไปก็ไปเฮาอะ เนาะ <laughs>
ป้าเขาตัดที่ในจักเครื่องแล้วนะ
เออ สามบ่สามเครื่อง สามเครื่องจ้า
อุ้ยมักซีดามันล่นหิมเบิด บาด ไอ้
หือ
กล่องนี่ร่อนอยู่จนมันเน่า
โห มักสีดา
จักว่ามันแสบบ่จ๊ะ
จากแล้วบ่ได้เคยได้ยินแต่เอื้อยซีเว้าว่ามักสีดาน่ะสุกหลายว่าซั่น
จนมันหล่นกล่อง
มะม่วงเพิ่นน่ะก็เป็นดอกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นไว เป็นดอกแล้วพี่น้องอันนี้คือส่วนนาของเอื้อยซีนะจ๊ะตัวนี้ ที่เฮามาหว่านกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันจะงามนะงามกว่าหน้าทงใหญ่นะ
เอองามตัวนี้นะงามของเอื้อยซีนะงาม ของเอื้อยซีนะงามเลยนะจ๊ะ แต่ว่ามันยังเขียวดินะซุ่มนี่นะพี่น้องเอ้ย
ท่านแบบนี้นะมันจะเป็นตาชื่นใจอยู่เด้
เป็นตามาดอยู่คันนี้นะเห็นห่วงเห็นหยังนะ
ว้ามีแต่ผู้บ่าวคนของมันเขา
แต่ว่าตัวนี้นะยังเขียวอยู่พี่น้องสามให้ของเพิ่นเนาะ ยังเขียวอยู่จ้า ไปพี่น้องพาสวรรค์ไปเบิ่งผู้บ่าวน้อยว่าซั่น <laughs>
เขาถือว่าอาย
บ่แล้ว อันนี้นาของเอซีเฮามาเลาะเบิ่งนาเฮ้ยวันสิเป็นหยังเฮ้อ เนาะ พวกเราเขาตัดเป็นพรมัดง่าย
แต่มันงามนะเนาะเขาเจ้าตัดงามแต่
เอองาม
มันบ่แบบอันนั้น
มันบ่ได้ค่อยเหี่ยปานใดเพราะว่านาว่านมันก็ตัดง่ายแน่น้อยหนึ่ง บ่คือนาดำนะจ๊ะเหี่ยซะเหี่ยซะอยู่ตัดนะ
หน้าดำนะมันลงห้องอันนั้นได้ห้องมันห่างๆนะโอ๊ยแบบนั้น
เออ จะเกิบขาดจ้ะพี่น้องจ้าพระใจดีสมทบทุนในสวรรค์แน่
เกิบขาดใช่ว่าคนเขาแล้วก็ขาด
<laughs> มามือเดียวเดี๋ยวก็ขาดจ้า เนาะอันนี้นี่ทางโซนนี่ก็คือของไอซีจัดตะเขตนี่แหละ คอกหมูเขาเจ้าจะมาดมขี้หมูนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สี่แห้ง
ผู้ วิวนะพี่น้องเอ้ยวิวพันล้านจ้านี่คือโซนนาของเอ้ยสี่นะจ๊ะทุกคนตัวนี้คือยังเขียวแห้งเนาะ อันนี้ของข้าเจ้าตัดจ้ะพี่น้องจ้า ของข้าเจ้าตัด
แต่ของเขาเจ้าน่ะหญ้าหลายๆ
เออหญ้าลายของเขานั้น เนาะ
โอ้ยถ้าเขาอยากเขาอายคือแบบว่า
เออ
ปลาหญ้าสไลด์
เขาเจ้าตัดพี่น้อง กะสิอยากได้เสียงจักเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เออถ้าช่างมีอากาศกำลังเย็นแล้วมันตัดมันอย่างเนาะ
เออ คนหลายพี่น้อง คนหลายอยู่ห้องเขาเจ้าเราก็ได้ ตัดจ้า เนียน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 จบจบจบ <laughs>
เลียวมองเบิ่ง
วันเขาคือเลี้ยวนั่นวัน
โอ้ my god ไปตาเลี้ยวไปตามีเรื่องขนาด
<laughs> ไปเฮ้ยหนี
แต่ว่าปีที่แล้วนี่คือจะว่าเขาเจซีมาเฮ็ดแบบ
เออปีก้อนพุ่น
ปีเฮาได้มาเกี่ยวนะบ่มั่นใจว่าปีแล้วนี้หรือปีใดก็บ่
บ่
แต่ว่าได้มาเกี่ยวในนี่
แต่ว่าหญ้าหลายพี่น้องหญ้าหลายแฮงของเขาเจ้านะ
มีทำจริงๆไปตาซิมีกบเนาะ หากบหาหยังเจ้าว่าคักบ่จักอ้ายตามหน้าให้แรงนะ
ไปจ้ะ เมื่อพี่น้อง เมื่อจ้าเนาะพูนบรรยากาศยามแลงๆก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า ขนข้าวรอบแลงเนาะช่วยน้องเอื้อยสี นะจ๊ะส่วนอันโซนของเพิ่นก็คือมื้ออื่นเพิ่นจั่งสิขนแล้วก็จั่งสิปั้นเนาะ
นักได้นี่นะ นี่เข้าหน้าเจ้าก็งาม
ตัวนี้ของน้องเพิ่นก็ขนซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง เทินได้มาแล้วเนาะซอยให้มันแล้วให้มันถึงจ้าของบ่อาจก็บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องแต่ว่า มาทางนี้ซะก่อนนะคะ
โอ้ขนาดทั้งตัดทั้งมัดเลย
เออ เนาะ
หนักค่ะเอาไม่ไหว
<laughs> มัดข้าวทางนี้น่ะไคแน่กว่าทางนั้นเพราะว่าเห็นห่วงเห็นหยังอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ เห็นห่วงอยู่จ้าทางนี้นะเห็นห่วงอยู่ เฮ้ย อาศัยคืออยู่บ่ คืออยู่บ่
จำ
เออ นั่นจ้ามาลุ้นกันนะจ๊ะว่าจะไปถึงไหนเนาะ <laughs> เลี้ยวขับรถจ้ะ
หยุดบ่เป็นบัดนี้ตาย
ไปเลยไปเลย
เอาลง
ยับเขา
<laughs> สบายดีจ้า
อยากมอเตอร์ไซค์เฮา
นะจ๊ะเลี้ยวขับรถ ขนข้าวพี่น้องรอบแรงๆ
คนดึงลงไป
กับโซเฟอร์ตีนผีของเราเนาะ ขนข้าว
เขา
พุ่นละพี่น้อง พุ่นละจ้ะ หลายมัดแล้วเนาะยังบ่แล้วยังอีกน้อยหนึ่งมื้ออื่นต่อเนาะแล้วขนให้มันแล้วแล้วก็ปั้นเลย หรือแนวใดเนาะก็ฝากติดตาม ด้วยนะทุกคนว่าเราจะ อะไรยังไงเนาะ ตัวนี้คือโซนของน้องเพิ่นเนาะ คุณละจ้า รวมด้วยช่วยกันจังแล้วไว้พี่น้อง
แล้วจะคันหน้าแต่จ้า
ใครแต่คณะแปะ
เนาะคันหน้าบ่สูงดอกเนี่ยคันหน้าซุมเฮาเนาะอู้สูง
คณะบ่สูง คณะบ่สูงจ้ะคณะแปะแล้วก็มันก็ขึ้นง่ายลงง่ายพี่น้องเอ้ย ขึ้นง่ายลงง่าย
ต้องให้กับเตะ
ข้าวตัด ข้าวตัดก็มีแต่หัวใหญ่ๆ โพเพเวอยู่พี่น้องเอ้ย 2 ไร่ก็เต็มนะจ๊ะทุกคนจ๋า คันแม่นข้าวมัดนะพี่น้องเอ้ย มันบ่เต็มง่ายดอก เพราะว่ามันได้อัน มันสิแปะสิลีบกว่านี้เนาะ แต่อันนี้นะคือข้าวตัด ข้าวตัดแล้วมันหัวใหญ่เฟืองหลายพี่น้อง หัวใหญ่เฟืองหลาย หมายถึงข้าวเดินหัวใหญ่ เฟืองนะจ๊ะ หัวใหญ่บ่แม่นเม็ดข้าวนะจ๊ะ ใหญ่เนาะ เฟืองจ้าใหญ่เนาะ โอ้ โชเฟอร์ตีนผีของเรานะจ๊ะทุกคนจ๋า ไอ้หนุ่มสิ้นการเนาะ ไอ้หนุ่มสิ้นการ <laughs> โอ้ มาดแมนซะเหลือเกินนะพี่น้องจ๋า ไปแหละพี่น้องเอ้ย บ่ว่าหลายยายห่าง เปิดผู้ใหม่คำว่าภาษีแห่งหลายเนาะ ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศขนข้าวไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง สิไปขนข้าวนำเขาเจ้าเนาะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ฝากเบิ่งโฆษณาให้บาทเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคนจ๋า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สำบายดีพี่น้อง